วันนี้นะครับเราจะมาทำอาหารเร่งสีปลานะครับ สามารถทำให้ปลาสวยงามเนี่ยกินได้ทุกชนิดเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะยกตัวอย่างปลาสุดฮิตเลยนะครับ ก็คือปลาทองนะครับ ซึ่งเป็นปลาสวยงามยอดนิยมอันดับแรกๆเลยนะครับ ที่คนเลี้ยงปลาส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มต้นจากปลาทองนะครับ อาหารที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็จะเป็นอาหารตัวนี้นะครับ เป็นอาหารเม็ดจมขนาดครึ่งกิโล และส่วนประกอบที่สำคัญเลยนะครับ ที่จะทำให้ปลามีสีสันสวยสดใสก็คือตัวนี้เลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ Asta Nano นะครับเป็นแอสตาเซนทินจากธรรมชาตินะครับ เทอาหารที่ต้องการผสมครับ ลงไปในภาชนะที่สะอาดนะครับ สำหรับอาหารครึ่งกิโลนะครับ เราจะใช้ Asta Nano นะครับ ผสมกับน้ำสะอาดนะครับ ในอัตราส่วนน้ำสะอาด ยี่สิบห้าซีซี ต่อ Asta Nano ห้าซีซี หลังจากนั้นก็นำมาเทผสมคลุกกับอาหารที่เตรียมไว้นะครับ เทลงไปได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ ผึ่งทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องเป่าพัดลมนะครับ รอจนแห้ง เดี๋ยวเราก็เก็บใส่ซองซิปไว้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับ Asta Nano นะครับ ก็สามารถผสมกับอาหารได้หลายรูปแบบนะครับ ตั้งแต่ประเภทที่เป็นแบบ ป่นละเอียดเป็นผงเลยนะครับ ก็สามารถใช้ผสม Asta Nano ได้เช่นกันนะครับ อาหารเม็ดเล็กเม็ดกลางเม็ดใหญ่ผสมได้หมดนะครับ หลังจากผสมอาหารไปแล้วเนี่ย อาหารเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เป็นสีของ Asta Nano นะครับสำหรับ Asta Nano ก็เหมาะสำหรับวงการปลาสวยงามเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะมีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างและสะสมเม็ดสีให้กับปลาสวยงามเนี่ย มีสีสันที่สวยงามสดใสมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยทำให้ปลาเนี่ย มีอัตราการเจริญเติบโตนะครับที่รวดเร็ว ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรค หากใช้ Asta Nano ครับผสมกับอาหารสำหรับอนุบาลลูกปลาวัยแรกเกิดเนี่ย ก็จะทำให้ลูกปลาเนี่ยมีอัตราการรอดที่สูงขึ้นนะครับ แข็งแรงและโตเร็ว